ถ้าเราพูดถึงรถถังรุ่นใหม่ของรัสเซีย เราต้องพูดถึง T-14 Armata เพราะ T-14 ได้เปิดตัวในขบวนพาเหรดที่กรุงมอสโกของรัสเซีย แต่นอกจาก T-14 นะครับ ก็มีรถหุ้มเกราะอีกหลายรุ่นที่เปิดตัวเป็นครั้งแรก ซึ่งเราจะมาพูดถึงรถหุ้มเกราะ 2 รุ่น ที่ถูกพัฒนาและออกแบบใหม่ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องการกดไลค์ของเพื่อนๆ ถือเป็นการสนับสนุนช่องเราโดยตรงนะครับ รถหุ้มเกราะของรัสเซียรุ่นแรก มีชื่อว่า T-15 Barbaris ถูกจัดอยู่ในประเภท FIV หรือรถหุ้มเกราะทหารราบ รถรุ่นนี้นะครับ เปิดตัวเป็นครั้งแรกในปี 2015 T-15 ถูกออกแบบมาให้เป็นรถ BTRT โดยจัดอยู่ในรถหุ้มเกราะแบบหนักของรัสเซีย และแชสซีของรุ่นนี้มีพื้นฐานมาจาก T-55 และในช่วงปี 2023 ที่ผ่านมา รถหุ้มเกราะ T-15 ยังไม่ถูกนำเข้าประจำการกับกองทัพของรัสเซียนะครับ ประสิทธิภาพและอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้กับ T-15 Barbaris T-15 สามารถติดตั้งป้อมปืนได้หลายรุ่นนะครับ ที่รวมถึงป้อมปืนใหญ่อัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานป้อมปืนบูมเมอแรง BM มาพร้อมปืนกลอัตโนมัติ 2A42 ขนาด 30 มิลลิเมตร พร้อมการใช้งานปืนกล PKT แบบ Coaxial ที่มีขนาด 7.62 มิลลิเมตร T-15 Barbaris ยังได้รับการติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีแบบต่อต้านรถถัง ซึ่งเป็นการใช้งาน Kornet M 9M133M ติดตั้งที่ด้านข้างทั้งสองด้าน ติดตั้งได้ 2 ลูกนะครับ นอกจากการใช้งานป้อมปืน 30 มิลลิเมตร T-15 ก็สามารถใช้งานป้อมปืนที่มีขนาดใหญ่ได้ คือการติดตั้งป้อมปืน AU220M ที่มาพร้อมปืนใหญ่อัตโนมัติ BM57 คือปืนขนาด 57 มิลลิเมตร และติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบนำวิถีได้ คือการใช้งานขีปนาวุธอัตกะรุ่น 9M1201M หรือการติดตั้ง DUBM57 RCWS ที่มาพร้อมปืนใหญ่ BM57 รวมถึงปืนกล PKMT ขนาด 7.62 มิลลิเมตร พร้อมใช้งานอัตกะรุ่น 9M1201 คือขีปนาวุธแบบนำวิถีนะครับ T-15 Barbaris และ T-14 Armata มีพื้นฐานมาจาก Armata เหมือนกันนะครับ แต่ทว่า 2 รุ่นนี้แตกต่างกันที่การจัดวางเครื่องยนต์ เพราะเครื่องยนต์ของ T-15 จัดวางด้านหน้าของตัวรถ และได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลที่มีเชื้อเพลิงหลายตัวรุ่นใหม่ 12N360 ที่ให้แรงม้าถึง 1,500 แรงม้า เครื่องยนต์นี้นะครับ มาพร้อมระบบเกียร์แบบอัตโนมัติ แบบไฮโดรแมคานิก และมีน้ำหนักประมาณ 48 ตัน ทำความเร็วสูงสุดบนถนนปกติได้ 40-43 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ 65-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพิสัยการเดินทางในรุ่น T-15 อยู่ที่ประมาณ 304 ไมล์ ประมาณ 550 กิโลเมตร ระบบป้องกันและเกราะป้องกันที่ออกแบบให้กับ T-15 ใช้ระบบป้องกันแบบเดียวกันที่ติดตั้งให้กับรถถัง T-14 Armata ไม่ว่าจะเป็นเกราะป้องกันของ T-15 และระบบป้องกันแบบ Active แต่ทว่าการติดตั้งท่อยิง Kurganets T-14 Armata จะได้รับการติดตั้งที่ฐานป้อมปืนนะครับ ส่วนท่อยิงของ T-15 ติดตั้งเรียงกันบนตัวถัง จะได้รับการติดตั้งเครื่องยิงทำลายเบาจำนวน 4 ท่อยิง คือท่อยิงระเบิดควัน เพื่อหลอกล่อขีปนาวุธได้นะครับ เพราะระบบนี้สามารถรบกวนระบบนำทางด้วยภาพและอินฟราเรดได้ และได้รับการติดตั้งท่อยิงแบบทำลายหนัก ติดตั้ง 5 ท่อยิง แต่ทว่าระบบนี้ที่ติดตั้งให้กับ T-14 มี 10 ท่อยิง แต่การทำงานก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งสามารถทำลายขีปนาวุธได้แบบอัตโนมัติ แต่ทว่าความแตกต่างระหว่าง T-14 Armata และ T-15 Barbaris คือการใช้งานเกราะป้องกันนะครับ เพราะถึงแม้ว่าทั้งสองรุ่นมีพื้นฐานมาจาก Armata เหมือนกัน แต่ทว่า T-15 ได้รับการติดตั้งเกราะป้องกันแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ที่รวมถึงการใช้งานเกราะเหล็กและเซรามิก ซึ่งยังมีการใช้งานเกราะคอมโพสิตแบบ passive ที่เกราะได้รับการอัปเกรดใหม่ ส่วนด้านหลังของ T-15 ได้รับการติดตั้งเกราะแผ่นระแนง คือเกราะปฏิกิริยาระเบิด ประสิทธิภาพในการป้องกัน ผู้พัฒนาอ้างว่าสามารถป้องกันอาวุธ ATMG ได้ ไม่ว่าจะเป็น FGM 148 หรือที่เรารู้จักกัน Javelin ที่รวมถึง Echelon MP หรือ MMP และยังสามารถป้องกันกระสุนของรถถังได้ที่มีขนาด 120 มิลลิเมตร ตัวอย่างเช่น DM 53 และ DM 63 ของเยอรมัน และสามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะของอเมริกาได้ ผู้พัฒนายังอธิบายว่า T-15 ก็มีความสามารถในการลดลายเส้นอินฟราเรดเพราะสีที่พ่นให้กับ T-15 คือสีแบบพิเศษ แต่นอกจากนี้นะครับ T-15 ได้รับการเสริมแผ่นเกราะเพื่อป้องกันทุ่นระเบิด และป้องกันระเบิดแสวงเครื่อง พร้อมใช้งานระบบรบกวนเรดาร์ ซึ่งสามารถป้องกันการจุดชนวนของทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ระเบิดที่ควบคุมด้วยวิทยุที่ใช้ระบบป้องกัน NBC T-15 ของรัสเซียที่ตัวถังสร้างมาจากรถถัง T-14 แต่ทว่าติดตั้งเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้า เพื่อให้มีพื้นที่ในการบรรจุมากขึ้น การจัดวางเครื่องยนต์แบบนี้ก็ยังมีข้อดีนะครับ เพราะสามารถใช้เป็นเกราะป้องกันได้ และความจุของ T-15 จุได้ประมาณ 7-9 นายนะครับ และมีการติดตั้งอุปกรณ์อื่น ไม่ว่าจะเป็นกล้องและเซ็นเซอร์ อุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ใช้กับ T-14 Armata ด้วยเช่นกัน รถหุ้มเกราะรุ่นต่อมา ใช้ชื่อว่า Kurganets 25 ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อกองทัพของรัสเซีย ที่สำคัญ Kurganets 25 จะได้รับการพัฒนาเพื่อให้เป็นหลายรุ่น เพราะว่า Kurganets จะถูกนำเข้าประจำการแทนที่รุ่นอื่น ไม่ว่าจะเป็น BMP BMD และ MTLB รวมไปถึงรถหุ้มเกราะรุ่นอื่นของโซเวียต Kurganets 25 ถูกออกแบบมาให้มีเกราะแบบแยกส่วนที่สามารถอัปเดตได้เพื่อรับมือกับภัยคุกคามโดยเฉพาะ และการเปิดตัวครั้งแรกของ Kurganets 25 อยู่ในช่วงปี 2015 ด้วยเช่นกัน และในช่วงแรกคาดว่าในช่วงปี 2016 เริ่มต้นการผลิตรถหุ้มเกราะรุ่นนี้ แต่จนมาถึงปี 2020 การพัฒนา Kurganets ยังไม่เสร็จสิ้น แต่ในช่วงปี 2023 ได้มีการยืนยันว่า Kurganets 25 กำลังอยู่ในช่วงการพัฒนาและการอัปเกรดเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า แชสซีของ Kurganets ยังได้รับการอัปเกรดใหม่ด้วยเช่นกัน Kurganets 25 ถูกพัฒนาขึ้นมา เพื่อให้เป็นรุ่นต่อจาก BMP-3 นะครับ ที่มีบทบาทเป็นรถลำเลียงพล เพราะถูกออกแบบมาให้มีบทบาทคล้ายกับ M2 แบรดลีย์ของสหรัฐอเมริกา รถหุ้มเกราะ Kurganets 25 มีพื้นฐานมาจากอามาตานะครับ ที่มีพื้นฐานแบบเดียวกันกับ T-14 และ T-15 แต่ทว่า T-15 Armata ถูกจัดให้เป็นรถลำเลียงทหารหนัก Kurganets 25 เป็นรถหุ้มเกราะที่มี 2 รุ่น โดยที่รุ่นแรกคือรุ่นที่ติดตั้งอาวุธหนัก ที่สามารถบรรทุกได้ 6-7 นาย รุ่นที่ 2 คือรถหุ้มเกราะลำเลียงพล และบรรทุกได้ 8 นาย แต่ Kurganets 25 มีความต้องการให้เป็นรุ่นอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นรถหุ้มเกราะพยาบาล รถหุ้มเกราะติดปืนคกที่มีลำกล้อง 82 มิลลิเมตร และรถหุ้มเกราะลาดตระเวนที่รวมถึงรถหุ้มเกราะสั่งการ รถหุ้มเกราะ Kurganets 25 มีพื้นที่สูงกว่ารุ่น T-15 ทำให้มันสามารถป้องกันทุ่นระเบิดได้ดีกว่า และทั้งสองรุ่นจะมีหน้าที่ที่ต่างกัน เพราะในรุ่น T-15 จะถูกนำไปประจำการกับรุ่น T-14 Armata แต่ Kurganets ก็สามารถใช้งานปืนใหญ่ได้ คือการติดตั้งป้อมปืน BM ที่มาพร้อมปืนกลอัตโนมัติ 2A42 ขนาด 30 มิลลิเมตร ซึ่งใช้งานร่วมกับปืนกลร่วมแกนที่มีขนาด 7.62 มิลลิเมตร และยังได้รับการติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังติดตั้ง 2 ลูก ส่วนรุ่นขนส่งทหารราบจะไม่ได้รับการติดตั้งป้อมปืน BM นะครับ แต่จะได้รับการติดตั้งป้อมปืน RWS ที่มีขนาด 12.7 มิลลิเมตร แต่ในอนาคตอาจจะมีรุ่นที่ใช้ปืนใหญ่ขนาด 57 มิลลิเมตรด้วยนะครับ และรุ่นที่ใช้ปืนกลอัตโนมัติขนาด 125 มิลลิเมตร รถหุ้มเกราะ Kurganets มีน้ำหนัก 25 ตัน และทำความเร็วสูงสุดได้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วในช่วงการลอยน้ำประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนระบบป้องกันแบบ Active ครอบคลุมพื้นที่ 360 องศานะครับ แต่ทว่าระบบป้องกันนี้มีขนาดที่เล็กกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ T-14 และ T-15 พร้อมการติดตั้งเครื่องยนต์ไว้ด้านหน้า โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าข้อมูลในส่วนไหนของเราผิดพลาดนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพราะข้อมูลของ T-15 และ Kurganets 25 ก็ถือว่ามีน้อยมาก เพราะทั้งสองรุ่นอยู่ในช่วงการพัฒนา สำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ และเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ